ครับกราบสวัสดีเสาร์วันที่ 15 กรกฎาคม พศ 2566 สวัสดีแฟนเพจทางช่อง YouTube Uc พระโคซิ่ง101 สวัสดีแฟนทาง Facebook ของงัวมูลแม่สี Uc พระโคซิ่งเลยและสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ของทางช่องกันครับ ครับสำหรับคลิปนี้ทางทีมงานเฮาก็มีงัวมาเปิดแบงค์พี่แบงค์น้อง เป็นงัวจัดโปรราคาถูกส่งฟรีบ่มีมัดจำเก็บเงินหน้าบ้านเด้อครับพี่น้องครับ เขาเรื่องกันได้ครับพี่น้องครับเพื่อว่าการเสียเวลาผมสิไล จากถือ ไปหาราคาที่แพงที่สุดในคลิปครับพี่น้องครับ ผมจะเปิดแบบว่าร่วมชุดจับคู่ให้ได้อครับพี่น้องครับมันสิได้เป็นงัวบ่แพงครับพี่น้องครับ นี่ครับเอาแม่นี่ก่อนครับพี่น้องครับเป็นแม่ท้องเด้อครับพี่น้องครับลูกตัวที่3ในท้องฟันเต็มปากหนังหนาๆสดๆครับพี่น้องครับ นี่ครับสูง125บวกลบ2ออกทรงเล่เด้อครับพี่น้องครับ ครับตัวยางไปนี่ครับ ตรวจเศร้าทองเรียบร้อยครับทางข้อประกันทองให้3 เดือนนะครับพี่น้องครับ สำหรับตัวนี้เอาไปในราคา 18,000 บาทนะครับพี่น้องครับ 18,000 บาท ส่งฟรีให้200 กิโลเมตรหรือไกลก็นั่นหรือตามตกลงกันนะครับพี่น้องครับ ถ้ามันไกลกันหลายอยากได้เฮ็ดจังไดก็ส่งในกันครับพี่น้องครับแต่ว่าถ้ามันไกลกันหลายก็ พูดคุยกันออกค่ารถซอยกันครับพี่น้องครับถ้าไกลบ่น่าเกลียดก็ยุ่นยวนกันครับพี่น้องครับ นี่ครับ ประกันทองให้3 เดือนนะครับพี่น้องครับ 18,000 บาทครับพี่น้องครับลูกตัวที่3ในท้องครับ นี่ครับ เฉาเต็มปากครับพี่น้องสดๆพ่อไปเลี้ยงครับ 18,000 บาทผ่านไปเด้อครับพี่น้องครับ เดี๋ยวผมพาขึ้นไปมึงชุด3โตวครับพี่น้องครับเพื่อสิได้ไล่ ราคาขยับขึ้นไปเรื่อยๆมันสิบ่ได้สับสนนะครับพี่น้องครับ คลิปนี้ก็สิย่างจักน้อยครับพี่น้องครับแต่ว่า ก็ดีอีกอย่างพอมีพี่น้องที่เขามารับชมคลิปสิได้รับชมคลิปแบบเป็นธรรมชาติเป็น อิสระในการดูที่สุดอิสระแนวใดคือว่าให้มันเป็นธรรมชาติของงัวแม่ครับพี่น้องครับ ผมบอกว่าอยากผูกว่าอยากย่องไว้ปล่อยเพิ่นกินอิสระ ครับ ชุดนี้กับพ่อเลี้ยงนะครับพี่น้องครับเป็นแม่ลูกผู้แม่รุ่นท้องครับลูกชายอายุ5-6 เดือน นี่ครับเพราะว่าในคอกมีพ่อพันธุ์อยู่ครับ3ตัวนี้ เป็นอยู่คอกเดียวกันครับพี่น้องครับ กับแม่สาวดีบ่ดีกับแม่สาวกับผสมแล้วครับพี่น้องครับ แม่ลูกผู้แม่ก็125บวกลบ2ลูกผู้อายุ5-6 เดือนครับพี่น้องครับ นี่ครับ ลูกผู้ก็หน้าหนาครับแฉนๆ นี่ครับพี่น้องครับ แต่มันผู้เฒ่ายางกายอ่านกินเนื้อแล้วครับพวกนี้มันแฉนดีครับ กับแม่กับรุ่นท้องนะครับพี่น้องครับนี่ครับ ลูกตัวที่2นะครับ อันนี้แม่สาวครับแม่สาวก็สูง125บวกลบครับพี่น้องครับ แม่สาวสีแดงนี่ครับพี่น้องครับ สำหรับ3ตัวนี้เอาไป 31,000 บาท ส่งฟรี200 กิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกันนะครับพี่น้องครับ ถ้าท่านใดสนใจก็โทรมา 0652076884ได้ครับพี่น้องครับ นี่ครับพ่อไปเลี้ยงครับพี่น้องครับ จุด3ตัวผ่านไปได้ครับพี่น้องครับ วันนี้มาเมือง ชุดแม่ลูกเมีย กับแม่ลูกผู้ครับพี่น้องครับเดี๋ยวผมจะจับคู่ใส่กันให้ครับพี่น้องครับ นี่ครับเอาแม่ลูกผู้นี่ครับเป็นงัวลูกแรกนะครับแม่130บวกลบ2ลูกไส้อายุ3 เดือนครับพี่น้องครับนี่ครับ แม่สดๆครับพี่น้องครับ นี่ตัวแม่เพิ่นนะครับพี่น้อง ครับ นี่ตัวลูกไส้เพิ่นครับพี่น้องครับกินน้ำอยู่นี่ครับ ถ้าเห็นชัดๆครับพี่น้องครับ งัวลูกแรกด้วยนะครับพี่น้องครับ มาคู่ครับแม่ลูกเมียโคมนี่ครับพี่น้องครับ กำลังย่างไปถ่ายพ่อแม่พี่น้องได้รับชมครับ นี่ครับมันยังมาสับสนครับไล่ราคาขยับขึ้นไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับ มันยังบ่ได้วักมองถือมองแพงใส่กันครับพี่น้อง อันนี้เป็นแม่ลูกเมียงัวลูกแรกกันนะครับพี่น้องครับ ลูกสาวอายุ3 เดือน ลูกสาวเป็นลูกเล่นะครับพี่น้องครับ แม่125บวกไปหา130บวกลบนี่แหละครับพี่น้องครับบ่เกินนี้ครับ สำหรับคมนี้เอาไป 38,000 บาทครับพี่น้องครับ4 ตัวนะครับ2คมครับ4 ตัวแม่ลูกผู้งัวลูกแรกกับแม่ลูกเมียงัวลูกแรกนะครับพี่น้องครับ เอาไป 38,000 บาทนะครับพี่น้องครับ ท่านใดสนใจก็โทรมาตามเบอร์ที่ผมให้ไว้นะครับพี่น้องครับ นี่ครับ ถ้ายกไปมันก็สิเป็นงัวถือนะครับพี่น้องครับ คลิปนี้ก็ ยังท่านได้แยกนะครับจับชุดร่วมชุดกันครับพี่น้องครับ พ่อแม่พี่น้องถ้าอยากได้ชุดไปเลี้ยงมันจะเป็นงัวถือครับพี่น้องครับ นะครับถ้าเห็นชัดๆครับพี่น้องครับ ทางเฮาไทยทำบ่มีคอนเทนต์บ่มีมงเมนครับพี่น้องครับ นี่ครับ ไทยเป็นอิสระที่สุดครับพี่น้องครับ สีโตนะครับแม่ลูกผู้คมหนึ่งแม่ลูกเมียคมหนึ่ง38,000 บาทผ่านไปครับพี่น้องครับ มาเมืองชุดนี้ครับ ชุดนี้เป็นแม่ลูกผู้งัวลูกแรกนะครับ นี่ครับแม่125บวกลบ2แม่โบดเครื่องดำนะครับพี่น้องครับ ถ้าเปรียบเป็นไทยกลางบ้านเฮาก็งามแบบไทยๆแหละครับพี่น้องครับถือว่าสวยงามครับ นี่ครับ แม่แดงใจลูกแดงครับพี่น้องครับ ไทยเห็นรอบๆครับ มาคู่กับนี่นะครับพี่น้องครับ เป็นแม่ลูกเมียงัวลูกแรก อายุ 3-4 เดือน นี่ครับ คมนี่แม่รุ่นทองนะครับพี่น้องครับนี่ตัวลูกสาวเพิ่นครับหนาๆนี่ครับ นี่ตัวแม่เพิ่นก็สิ125บวกลบ2ครับพี่น้องครับ สำหรับสี่ตัวนี้เอาไปเลยครับพี่น้องครับ 40,000 บาทครับพี่น้องครับตื่นเสียงครับพี่น้อง ยามันเหรอครับมันง่วงบ่ดื้อหรอครับ เอาไป 40,000 บาทนะครับพี่น้องครับ4 โตส่งฟรี200 กิโลเมตร หรือไกลก็นั่นหรือตามตกลงกันนะครับพี่น้องครับ ถ้าท่านใดสนใจก็โทรมา 0652076884 พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยนะครับพี่น้องครับ ครับตัวลูกสาวเพิ่น โอ้เพิ่นครับ ตัวที่ครับ คม40,000นะครับแม่ลูกผู้กับแม่ลูกเมียคมนี่ครับพี่น้องครับ ไป 40,000 บาทเพียงๆนะครับพี่น้องครับ นี่ครับพ่อเลี้ยงครับ นี่ครับ ไทยจะจัดครับพี่น้อง เดี๋ยวพาขึ้นมามึง แม่ลูกผู้อยู่โคมครับพี่น้องครับ เป็นขยับร้อยขึ้นมาจักหน่อยครับพี่น้องครับ นะครับพี่น้องครับมึงคลิปแห่ครับมึงให้มักจังสื่อได้ครับพี่น้องครับ เพราะว่าทั้งเฮาทายทำแบบบ่มีคอนเทนต์ไหมครับพี่น้องครับก่อนที่ซื้อ ก็ปรึกษาคนในครอบครัวก่อนครับพี่น้องครับ ให้มันมักนำกันจังสื่อได้ครับแนะนำครับพี่น้องครับ นี่ครับอะไรอย่างงัวพันนี้ก็ ข้อดีคือว่า บ่เสี่ยงต่อการขาดทุนบ่เสี่ยงต่อการขาดทุนแนวใดครับพี่น้องครับเพราะว่าต้นทุนมันบ่สูงครับพี่น้องครับ ต้นทุนมันบ่สูงมันก็ไล่โตได้ไล่โค้มได้ครับพี่น้องครับ ครับ พ่อแม่พี่น้องบ่เข้าใจโคมใดอยากโยกแยกโคมใด ก็โทรมาหาผมนะครับพี่น้องครับ ผมสิอธิบายให้ฟังครับ นี่ครับแม่ลูกผู้ เมื่อลูกตัวที่สองแม่135บวกลบ2ครับ ลูกชายอายุ3 เดือนครับ นี่ครับเดี๋ยวผมไล่ไปเมืองครับพี่น้องครับ นี่ตัวลูกชายไปนะครับพี่น้องครับ น้ำลึงดีอยู่ครับพี่น้องครับ พาบามันมาเลือดสูงอยู่ครับ นี่ตัวแม่เพิ่นครับลูกตัวที่สองนะครับพี่น้องครับ นี่ตัวแม่ สำหรับคมนี้เอาไป 23,000ครับพี่น้องครับ 23,000 บาทส่งฟรี200 กิโลเมตร กฎกติกาทางข้อกับว่างไว้เช่นเดิมนะครับพี่น้องครับอย่าโทษเหรียญโทษตัวโทษต้มกัน อย่าโทษความสาใจครับพี่น้องครับแล้วก็ย่างที่ผมย้ำแล้วย้ำอีกว่าการเลี้ยงงัวกับอย่าบูลลี่กันครับพี่น้องครับ เฮาเลี้ยงตามงบเฮาอย่าเลี้ยงตามกระแสครับพี่น้องครับถ้าเลี้ยงตามกระแสนี่เจ็บโตแน่นอนครับพี่น้องครับ อันนี้ก็แล้วแต่ความชื่นชอบครับพี่น้องครับบางคนก็ชอบงัวงาม บางคนก็ชอบไทยน้อยแล้วแต่คนชอบแล้วแต่สภาวะการเงินนะครับพี่น้องครับ บ่ได้ว่ากันครับพี่น้องครับอย่าบูลลี่กัน ผู้ใดมักแนวใดก็เลี้ยงแนวนั้นครับพี่น้องครับบทสรุปสุดท้าย ของงัวงามงัวขี้ไล่งัวหนาด่างหางดอกงัวตำหนิทุกอย่างกะไล่เนื้อคือครับพี่น้องครับอันนี้เว้าตามความเป็นจริงครับบ่แม่นว่ามาเว้าดีเข้าช่องเจ้าของครับพี่น้องครับ แม่นพ่อแม่พี่น้อง ไปซื้อช่องอื่นหรือซื้อหม่องอื่นก็บ่ได้ว่ากันแล้วแต่ความมักแล้วแต่ราคาตกลงกันได้ครับพี่น้องครับ อันนี้เว้าตามหลักความเป็นจริงเนาะครับพี่น้องครับ นี่ครับพ่อแม่พี่น้องบ่เข้าใจคมใดยกแยกคมใดก็โทรมาเด้อครับพี่น้องครับ ขออย่างเดียวขอให้พ่อแม่พี่น้องให้ความจริงใจซึ่งกันและกันครับพี่น้องครับอย่าโทษเล่นโทษตัวโทษตมกัน ถ้าว่าซื้อได้อีหลีก็จังโทรมาเด้อครับพี่น้องครับ ครับสำหรับท้ายคลิปนี้ก็ขอฝากช่อง YouTube Uc พระโคซิ่ง101ฝากติดตามลูกในบ้านหวานในสวนฝากกดไลค์กดแชร์ฝากแนะนำคนที่อยากมีวัวเลี้ยงเขามาเมืองคลิปทางช่องเขาได้ครับพี่น้องครับ เป็นช่องน้องใหม่ที่บ่ได้ถ่ายทำคอนเทนต์ถ่ายทำแบบขายความจริงใจครับพี่น้องครับบ่ได้ขายคอนเทนต์เด้อครับพี่น้องครับครับสำหรับท้ายคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ